ครับสวัสดีครับจากร้าน CZ Film นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถหรูนะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยติดฟิล์ม CZ Nano Ceramic นะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรติดฟิล์มของรถคันนี้กันนะครับ ด้วยความที่เป็นรถหรูเนี่ยลูกค้าเลยต้องการที่ฟิล์มที่ออกค่อนข้างที่จะใสนะครับก็เลยเลือก เป็นฟิล์มรอบคัน C50UV นะครับ ค่าแสงส่องผ่านก็จะอยู่ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นสูตรที่จะขับง่ายเหมาะสำหรับรถหรูพวกฟิล์มใสกันความร้อนสูงอะไรพวกนี้นะครับ เราก็มาดูสีฟิล์มบานหน้ากันนะครับ C50UV ครับ ก็จะมองเห็นคนด้านในนะครับพอดีตอนนี้ช่างกำลังติดฟิล์มอยู่ก็จะเห็นช่างแบบลางๆนะครับลักษณะสีฟิล์มก็จะเป็นสีฟิล์มดำเซรามิกนะครับแต่ถ้าได้เข้าไปขับนะครับก็จะวิสัยทัศน์ในการขับจะค่อนข้างที่จะชัดมากเพราะว่าเป็นความเข้มที่แค่ 50% เท่านั้นนะครับบานหน้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ดูบานข้างนะครับ ก็ความเข้ม 50% รอบคันเลยก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะสวยงามติดแล้วก็จะดูรถ มีความหรูหรามากขึ้นนะครับส่วนใหญ่สูตรพวกนี้เนี่ยจะเป็นการติดกับพวกรถยุโรปนะครับพวกฟิล์มใสประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูทริคนิดนึงนะครับก็คือตัวซันรูฟนะครับซันรูฟเนี่ยเราจะไม่ติดความเข้มน้อยๆพวก 40-50% นะครับซันรูฟเราก็จะเน้นเป็นตัวที่มีความเข้มมากที่สุดเลยเพราะว่าตัวซันรูฟเนี่ยมันจะโดนความร้อนเข้ามาภายในตัวรถมากที่สุดก็ทางช่างนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวเข้มสุดความเข้ม 80% รุ่น CZ Nano Ceramic C80 UV นะครับกันความร้อนสูงสุดความเข้มสูงสุดเพื่อให้บล็อกความร้อนได้มากที่สุดของตัวรถนะครับ ฟิล์มตัวนี้เนี่ยถ้าเราได้จิ้มเครื่องทดสอบแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยถ้าเปรียบเทียบกับฟิล์มทั่วๆไปมันจะค่อนข้างกันความร้อนสูงกว่าฟิล์มปกติค่อนข้างมากค่ากันความร้อนมันจะสูงระดับ top ของฟิล์มในแบรนด์ประเทศไทยนะครับก็ต้องมาทดสอบดูนะครับซึ่งฟิล์มของเราเนี่ยมันจะทดสอบมาจากโรงงานแล้วก็ทดสอบจากที่บริษัทเราด้วยค่ากันความร้อนเนี่ยจะค่อนข้างจะโดดเด่นมากซึ่งสามารถเข้ามาทดสอบดูได้ที่บริษัทของเรานะครับ มีการตรวจรถทุกครั้งก่อนส่งมอบให้ลูกค้าด้วยนะครับก็จะมีการ QC สักระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ช่างจะคอยเก็บงานให้นะครับมีการติดสติ๊กเกอร์ที่ประตูบานข้างนะครับป้องกันลูกค้าเผลอไปกดเปิดหน้าต่างนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องทิ้งไว้7วันนะครับถึงจะเปิดหน้าต่างได้ส่วนการล้างรถก็ สามารถล้างได้นะครับอาจจะบอกร้านเขาหน่อยหนึ่งว่าเพิ่งติดฟิล์มมาอะไรอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งไปโดนมันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบสภาพจริงๆภายนอกร้านนะครับว่าสีฟิล์มกับวิสัยทัศน์ในการขับจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูตอนนอกร้านอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ภายนอกร้านแล้วนะครับก็เป็นวิสัยทัศน์จริงๆนะครับว่า สีฟิล์ม CZ Nano Ceramic C50 UV นะครับก็จะประมาณนี้เลยตอนนี้ช่างก็อาจจะทำการเก็บงานนิดนึงนะครับก็จะมีฟิล์มเปิดมาบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับก็คอยเก็บงานดูความเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ช่วงเย็นๆแล้วนะครับค่ากันความร้อนของฟิล์มตัวนี้เนี่ยถ้าเราได้ไปจิ้มที่เครื่องทดสอบนะครับมันจะสูงถึงประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นค่ากันความร้อนโดยรวมส่วนค่าอินฟราเรดนะครับที่มีมากที่สุดในแสงแดดเนี่ย จะเข้ามาเพียง 3-4% นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่ากันได้เยอะมากแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับฟิล์มรุ่น CZ Nano Ceramic C50 UV นะครับเป็นความเข้ม 50% ทั้งหมดนะครับเชื่อเลยว่าขับง่ายมากครับตัวนี้เพราะว่าความเข้มประมาณนี้นี่สบายมากนะครับสำหรับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวต่อมานะครับเราก็มาชมภายในกันนะครับว่าวิสัยทัศน์รอบคัน C50 UV เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้ก็จะเป็นสภาพจริงๆในการขับขี่นะครับก็อยู่ภายนอกร้านนะครับก็ดูความคมชัดของบานหน้านะครับความเข้ม 50% ก็แน่นอนครับตัวนี้จะชัดมากนะครับแล้วก็ดูความเข้มระหว่างบานหน้ากับบานข้างนะครับซึ่งความเข้มเท่ากันนะครับก็สีก็จะได้ประมาณนี้เลยการกันความร้อนตัวนี้ก็กันระดับตัว top สุดของประเทศไทยครับก็ลองเอามาเข้ามาทดสอบดูได้นะครับสามารถให้ทางช่างเขาจิ้มเครื่องทดสอบดูได้เลยว่าค่ากันความร้อนขึ้นสูงอยู่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นค่า test จากเครื่องจริงๆนะครับไม่ได้เป็นค่า make นะครับส่วนสูตรตัวซันรูฟนะครับเราจะแนะนำเลยให้เอาตัวที่เข้มที่สุดนะครับก็คือตัว C80 นะครับเพื่อกันความร้อนสูงสุดเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะเข้ามาจากด้านบนหลังคาเนี่ยมากที่สุดอยู่แล้วส่วนรอบคันเราก็จะเอาสว่างหน่อยได้แล้วก็เอาความสามารถของนาโนเซรามิกที่กันความร้อนสูงเข้าไปก็สามารถที่จะขับออกต่างจังหวัดหรือทนต่อสภาพอากาศของประเทศไทยได้อย่างสบายๆเลยนะครับตัวนี้ก็ตอนนี้ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวติดฟิล์มรถหรูนะครับตัว CZ Nano Ceramic C50 UV รอบคันนะครับแล้วก็รถที่มีซันรูฟด้วยก็ความเข้มหลังคา C80 UV นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการรีวิวติดฟิล์มรถยนต์ของบริษัทไทย CZ ฟิล์มครับขอบคุณครับผม
ฝากติดตามผลงานติดฟิล์มกรองแสงอาคาร และติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ทางช่อง YouTube CZ Film ด้วยครับ